สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับวันนี้รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเราก็จะพูดถึงในเรื่องของลักษณะและก็สมบัติบางประการของดินนั่นเองนะครับ นักเรียนนะครับก็จะมาดูนะครับในการที่เราจะต้องเป็นยังไงลูกก็ต้องเรียนในถึงเรื่องของสมบัติบางประการของดินนักเรียนจะต้องสังเกตบอกสีและลักษณะเนื้อดินของดินบริเวณต่างๆนะครับจำไว้ดีว่าต้องสังเกตแล้วก็บอกสีและก็ลักษณะของเนื้อดินบริเวณต่างๆได้นะครับหนึ่งก็คือดินแว่นขยายกาวน้ำและก็จานกระดาษนะครับนักเรียนฟังคุณครูอธิบายดีๆนะครับหนึ่งก็คือเตรียมดินจากบริเวณใดบริเวณหนึ่งตามความสนใจของนักเรียนแล้วก็บันทึกบริเวณที่เก็บดินแล้วก็นำดินบางส่วนเนี่ยมาติดในใบ งานนะครับนักเรียน นำดินส่วนหนึ่งใส่จานสังเกตสีและลักษณะเนื้อดินนะครับแล้วก็บันทึกผลนะครับแล้วก็นำมาเสนอนะครับแต่ทีนี้นักเรียนต้องทำอย่างไรเกี่ยวกับการเตรียมดินก็คือบันทึกนะครับบริเวณที่เก็บดินและนำดินบางส่วนเนี่ยมาลงในใบงานนะครับอันนี้เป็นการเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนักเรียนต้องสังเกตอะไรบ้างเกี่ยวกับดินก็คือสังเกตสีและลักษณะของเนื้อดินนะครับแล้วก็ เก็บดินใส่ถุงหรือภาชนะที่ปิดมิดชิดเพื่อนำไป ใช้ในการทำกิจกรรมต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของใบงานที่นักเรียนจะต้องทำนะครับเอามาดูนะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบของการทำใบงานเขาจะถามว่าลักษณะของดินนำเมล็ดดินบางส่วนมาติดลงในวงกลมนะครับอันที่สอง ลักษณะ และสมบัติบางประการของดินเป็นยังไงสีอะไรลักษณะเนื้อดินหยาบละเอียดนะครับ อันนี้วันนี้ก็เสนอคำศัพท์ของวันนี้เช่นเนื้อดินหยาบก็คือรู้สึกว่าสากมือหรือดินมีเม็ดดินใหญ่ปนส่วนใหญ่นะครับและเนื้อดินละเอียดก็คือรู้สึกนิ่มมือหรือดินมีเม็ดเล็กๆปนอยู่นะครับอันนี้ก็ลักษณะของ เนื้อดินนะครับที่เขาจะให้มาแต่สิ่งที่คุณครูจะให้นักเรียนทำนะครับเดี๋ยวนักเรียนมาดูกันนะครับทีนี้ ดินที่นักเรียนเตรียมมาเนี่ยมีสีลักษณะเป็นลักษณะดินเป็นอย่างไรก็คือมีสีน้ำตาลหรือเนื้อดินละเอียดนะครับบางคนก็เตรียมมาแต่นี้ให้นักเรียนนึกภาพตามคุณครูสมมติถ้าเราเตรียมมาแล้วดินที่เราเตรียมเนี่ยมีสีน้ำตาลเนื้อดินละเอียดนะครับแล้วก็เมื่อเราใช้มือสัมผัสเราจะรู้สึกว่าสากมือหรือมีเม็ดดินที่มีใหญ่ปนกันนะครับเม็ดดินใหญ่นั่นเองนะครับต่อมาใช้มือสัมผัสดินละเอียดรู้สึกนุ่มมือหรือเม็ดดินเนี่ย เป็นยังไงครับมีเม็ดเล็กๆปนส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ดินแต่ละบริเวณลักษณะสีลักษณะเนื้อดินแตกต่างกันหรือไม่ก็คือดินแต่ละบริเวณอาจมีสีและลักษณะของเนื้อดินที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันนะครับจำไว้ดีนักเรียนอันนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องจำก็คือว่าบอกให้รู้ว่าดินแต่ละที่นี้ไม่เหมือนกันความแตกต่างสีของเนื้อดินเนี่ยจะมีความแตกต่างที่ต่างกันนะครับนักเรียน ก็คุณครูก็เก็บบริเวณสนามเด็กเล่นนะครับนี้ก็ไม่ได้ถ่ายรูปให้นักเรียนดูแต่สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือเนี่ยครับรูปแบบเดี๋ยวนักเรียนจะต้องไปเก็บดินมา ตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็เอาดินเนี่ยมาติดในวงกลมนะครับเดี๋ยวนักเรียนเขียน แบบ ใบงานนี้ลงในสมุดนะครับแล้วก็ทำเป็นวงกลมไว้นะครับแล้วก็เอาดินติดกับกาวเล็กๆไม่ต้องเยอะให้คุณครูเห็นว่าเป็นสีอะไรนะครับติดโรยกาวโรยดินลงไปในสมุดไม่ต้องเยอะเน้นย้ำไม่ต้องเยอะแล้วบอกว่าบริเวณที่เก็บดินคือที่ไหนอันนี้คุณครูบอกว่าคุณครูเก็บจาก สนามเด็กเล่นแต่คุณครูไม่ได้มีรูปดินให้นักเรียนดูนะครับอันที่สองคุณครูก็บอกว่าสีของดินที่คุณครูได้มาคือสีน้ำตาลลักษณะเนื้อดินคือเนื้อดินหยาบและก็เนื้อดินละเอียดนะครับจำอีกครั้งหนึ่งนะครับให้นักเรียนไปเก็บดินบริเวณไหนก็ได้นะครับให้นักเรียนเขียนใบงานตรงนี้ลงไปในสมุดของนักเรียนนะครับเขียนตามนี้เลยแต่ให้นักเรียนเอาดินติดกับกาวนะครับนักเรียนทากาวเล็กๆแล้วก็โรยดินลงไปเดี๋ยวมันก็จะติดเองนะครับนักเรียนแล้วบอกว่าบริเวณที่เก็บดินคือส่วนไหนก็คือที่คุณครูเก็บก็คือส่วนของสนามเด็กเล่นนักเรียนก็เขียนมาหนูเก็บหน้าบ้านค่ะเก็บหลังบ้านค่ะหนูเก็บในสวนยางค่ะเก็บในสวนปาล์มค่ะลูกก็เขียนมานะครับอันที่สองอะไรอีกต่อไปนี่ก็เขียนลงในสมุดแล้วก็บอกว่าสีดินที่ลูกเก็บมาเนี่ยเป็นสีอะไรสีน้ำตาลน้ำตาลแกมแดงสีดำอะไรนักเรียนก็เขียนมาแล้วก็ลักษณะเนื้อดินนักเรียนลองไปจับดูว่าเนื้อดินของลูกเป็นอย่างไรก็คือลักษณะเนื้อดินจะมีสีเป็นอย่างไรลูก โทษทีนะครับลักษณะเนื้อดินจะเป็นอย่างไรมีความหยาบพอจับแล้วนะครับส่วนใหญ่จะมีเม็ดดินที่มีขนาดใหญ่หรือมีความละเอียดจับแล้วรู้สึกว่า มีความละเอียดก็เขียนลงมานะครับวันนี้ก็มีกิจกรรม2อย่างที่นักเรียนทำก็คือ1บอกลักษณะของดินที่นักเรียนเก็บมาว่าเก็บบริเวณไหนแล้วก็ เอาติดลงใน สมุดของนักเรียนนะครับคุณครูบอกขั้นตอนแล้วก็คือทากาวบนสมุดเล็กๆนะครับแล้วก็โรยเม็ดดินลงไปเดี๋ยวมันก็จะติดมาเองแล้วปล่อยแห้งนะครับต่อมาอันที่2ก็คือเขียนว่าสีเป็นสีอะไรคล้ายๆของครูนะครับในนี้แล้วก็บอกว่าเนื้อดินเป็นเนื้ออะไรนะครับวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการสำรวจในลักษณะบางประการของดินนั่นเองนะครับนักเรียนหวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2เข้าใจในกิจกรรมที่คุณครูให้ทำนะครับแล้วก็เก็บภาพส่งคุณครูมาลายส่วนตัวเช่นเดิมนะครับแต่คุณครูบอกว่ายังมีนักเรียนบางส่วนที่ยังไม่ส่งในกิจกรรมที่คุณครูให้นำดินไปตากแดดเพื่อที่ได้ทราบว่าภายในดินเนี่ยมีน้ำอยู่นั่นเองนะครับยังมีนักเรียนบางคนไม่ส่งเดี๋ยวคุณครูจะสรุปยอดนะครับแล้วก็ คาบต่อไปนะครับคาบต่อไปคุณครูจะลงเป็นรูปให้ดูว่านักเรียนคนไหนบ้างที่ส่งมาให้คุณครูแล้วนะครับนักเรียนก็จะเห็นรูปอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับวันนี้อย่าลืมงานที่ครูสั่งนะครับให้ไปสำรวจดินว่าดินเป็นลักษณะอย่างไรนะครับแล้วก็ทำให้เรียบร้อยตามใบงานที่คุณว่าใบงานที่1และก็ใบงานที่2นะครับวันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ